เรื่องเหรียญทองแดงแห่งความสุข ไพลเป็นชายหนุ่มผู้มีแต่ความตระหนี่ถี่ถ้วน เขาเป็นคนขยันและใฝ่ฝันอยากร่ำรวยเหมือนเศรษฐีในเมือง ไพลทำงานหนักและเก็บเหรียญทองแดงไว้ในกล่องไม้ โดยเชื่อว่าความสุขจะมาถึงเมื่อเหรียญเหล่านี้กลายเป็นทองคำเท่านั้น ทุกวันเขาเฝ้านับพวกมันด้วยใบหน้าเคร่งเครียด วันหนึ่ง นักเดินทางผ่านมาจึงถามไพลว่า เจ้ามีความสุขกับการสะสมนี้หรือไม่ ไพลตอบว่า ยังครับ ข้าจะมีความสุขก็ต่อเมื่อข้ามีทองคำมากพอ นักเดินทางจึงสอนว่า การเงินที่ดีไม่ได้วัดที่จำนวนทองคำที่เจ้ามี แต่วัดที่การที่เจ้าใช้ทรัพย์สินที่มีอยู่ เพื่อสร้างคุณค่าและความสุขให้กับชีวิต เหรียญที่อยู่ในกล่องก็เป็นแค่โลหะ แต่เหรียญที่ถูกใช้เพื่อเติมเต็มชีวิตต่างหาก คือเหรียญที่มีความหมาย นับตั้งแต่วันนั้น ไพลเริ่มเข้าใจแล้วว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่จำนวนเหรียญในกล่อง แต่อยู่ที่การรู้จักใช้เงินทองเพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้น เขาเริ่มใช้จ่ายอย่างมีสติ ทั้งซื้อหนังสือ แบ่งปันอาหาร ไพลยังคงมีเหรียญทองแดงอยู่ในกล่อง แต่ตอนนี้ทุกเหรียญที่เขาใช้ไป ได้ทิ้งร่องรอยแห่งความสุขไว้ในชีวิตของเขาแล้ว